บทสวดความสิ้นสุดแห่งโลกนิสิตััสะจริตังความวันไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตันหาและทิฏฐิอาศัยแล้วอนิสิตัสะจริตังนัตถิความวันไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตันหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว จลริเตอะสติปัสสัตธิเมื่อความวันไหวไม่มีปัสสัตธิย่อมมีปัสสัต t ิยาสตินตินโหติเมื่อปัสสัตธิมีความน้อมไปย่อมไม่มีนาติยาอะสติอาคติคตินโหติเมื่อความน้อมไปไม่มีการมาและการไปย่อมไม่มี อาคติคติยาอาสติจตูปปา,ปาโตนะโหติเมื่อการมาและการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มีจตูปปา,ปาเตอะสติเนวิทะนะหุรังนะอุพยะมันตเตะเมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขัดสะนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกขละ